ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบประกอบด้วย อักษรพระปรมาภิไธย วปร อยู่ตรงกลางรูปทรงของเพชรสีขาบ สีของขัตติยกษัตริย์ภายนอกกรอบของเพชรประกอบด้วยแถบสีเขียว เป็นสีแห่งเดชวันพระบรมราชสมภพ ประดับด้วยเพชร เจ็ดสิบสอง เม็ด เบื้องบนประดับพระมหาพิชัยมงกุฎแสดงถึงทรงเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎประดิษฐานพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแสดงถึงพระบรมเดชานุภาพ ยอดจงกลฉัตรประกอบรูปพรหมพักตร์มีดอกจำปาทองห้อยระบายชั้นล่างนพปฎลมหาเศวตฉัตร แปด ดอก หมายถึงพระบารมีแผ่ไปทั่วทั้ง แปด ทิศ เลขสิบ หมายถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เบื้องขวามีรูปคชสีห์กายสีม่วงชมพู ประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร เบื้องซ้ายมีรูปราชสีห์กายขาวประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดิน เบื้องล่างประกอบด้วยลวดลายพญานาคกายสีเขียว อันแสดงถึงนักษัตริย์ปีมะโรง อันเป็นปีพระบรมราชสมภพ แพรแถบสีส้มขลิบทอง ซึ่งเป็นสีแห่งมูลละของวันพระบรมราชสมภพ ภายในแพรแถบมีข้อความว่า พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และลวดลายเฟื่องอุบะ และลวดลายดอกรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำพระองค์มีสีทอง อันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติ